หลวงพ่อจะมอบตะกรุดคู่ชีวิตนี้ให้เฉพาะคนที่มาเข้าร่วมพิธีเท่านั้น
ปักหมุดไว้เลยนะครับพี่น้องสายมูสถานีความเชื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในวิหารเรือนแก้ววัดหน้าต่างนอกแห่งนี้จะมีพิธีมหามงคลครั้งสำคัญกับพิธีเจิมหน้าลงนะเมตตาเทวดาหลงไหลและพิธีเจิมมือลงมนต์มือโภคทรัพย์ตำรับหลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอก
จะมีการลงนะที่หน้าผากนะครับและมีการลงฝ่ามือมหามงคลเนี่ยเราจะลงให้ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งจนถึง สิบสามนาฬิกา
พร้อมทำพิธีเป่ายันนะหน้าทองณเมตตามหามงคลเสริมดวงต่อชะตารับโชค
หลวงพ่อแม้นจะเมตตาจะเป่ายันนะหน้าทองหรือว่ายันเมตตามหามงคลให้กับลูกศิษย์วิชานี้ไม่ได้ทำมาประมาณเจ็ดปีหลวงพ่อจะทำให้ในวันที่สิบสามกรกฎาคมพิธีจะเริ่มประมาณ สิบสี่นาฬิกาสำหรับการเป่ายันนะครับ
สำหรับผู้เข้าร่วมพิธีบูชาพานครูเป่ายันจะได้รับวัตถุมงคลสำคัญก็คือตะกรุดคู่ชีวิต
หลวงพ่อจะมอบตะกรุดคู่ชีวิตนี้ให้เฉพาะคนที่มาเข้าร่วมพิธีเท่านั้นเป็นเมตตามหานิยมและคุ้มครองดวงชะตาหนุนดวงพลิกดวงชะตาเป็นมหาสะท้อนโดยใครที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับเราเนี่ยจะสะท้อนออกไปเป็นคาถาที่หลวงพ่อท่านได้มาจากเทพเทวดามาจากเนรนิมิตใครที่จะมาเข้าร่วมพิธีนะครับกรุณาโทรศัพท์มาแจ้งกับทางวัดไว้ก่อนนะครับหลวงพ่อจะได้ทำตะกรุดเผื่อเอาไว้ให้พิธีเป่ายันหน้าหน้าทองหรือน้ำเมตตามหามงคลจะเกิดขึ้นในวันที่สิบสามกรกฎาคมนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับใครที่ดวงตกดวงไม่ดีนะครับพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกทำมาหากินไม่พอใช้ไม่พอกินไม่พอเก็บหรือว่ามีปัญหาครอบครัวต่างๆนานามาเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้นะครับไม่ได้มีบ่อยๆนะครับสำหรับพิธีกรรมสำคัญที่วัดหน้าต่างนอกมีปีนี้นะครับที่หลวงพ่อจัดเป่ายันที่ไม่ได้เป่ามาเจ็ดปีแล้วในวันที่สิบสามกรกฎาคมมาพบกันที่วัดหน้าต่างนอกนะครับ